สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่จินฮีมาที่สวนนะคะ มาเก็บเอาผักยอดตำลึงค่ะ ตำลึงที่เราปลูกปลูกเองนะคะ ไม่ได้เกิดตามธรรมชาติค่ะ แม่จินฮีก็ซื้อเมล็ดพันธุ์มาหนึ่งถุงมีอยู่สี่เม็ดนะคะทุกคน แต่ว่าเกิดแค่สองเม็ด เอามาปลูกแค่สองต้นนะคะ แต่ก็ได้ผลเกินคาดค่ะ แล้วก็แตกยอดสวยงามมากเลยนะคะ วันนี้เมนูวันนี้ก็จะเป็นต้มจืดตำลึงนะคะ วันนี้ได้กินอาหารไทย ช่วงนี้อาหารไทยจะออกบ่อยนะคะ วันนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ตำถั่ว วันนี้ก็จะต้มจืดตำลึงค่ะ นี่ค่ะ ยอดเขาอวบงามมากเลยค่ะ ความสุขที่ได้เห็นผลงานตัวเองได้ปลูกประสบผลสำเร็จนะคะ ก็รู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยนะคะ ในการทำเกษตรในต่างแดนนี่ ถ้าเห็นผักที่เราปลูกนี่มันมันงาม แบบว่าเอ่ออยู่เมืองไทยไม่เคยปลูกค่ะ แต่มาปลูกที่นี่ค่ะ ก็ทำให้เรามีความภาคภูมิใจมากในการทำสวนปลูกผักไทยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นต้นถั่วพูนะคะ เพิ่งแตกยอดค่ะ ถั่วพูนี่ปลูกยากมากนะคะ ก็ได้มาสามต้นเท่านั้นเองค่ะ ตอนเช้าฝนตก ตอนนี้ก็หยุดแล้วนะคะ ก็ทำให้บรรยากาศเย็นสบาย ปกตินะมันจะร้อนมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อน เป็นฤดูร้อนของเกาหลีค่ะ เพื่อนๆเชื่อไหมในรอบ ยี่สิบ กว่าปีนะคะ ที่จะทำอาหารไทย วันนี้ก็เลยจัดเลยค่ะ เป็นต้มจืดนะคะ ซื้อหมูบดมาก็จะมาทำต้มจืด เพราะว่าเราปลูกผักเอ่อตำลึงนะคะ ก็จะเอามาทำอาหารทานกันนะคะ สดจริงๆ สดจากสวนแล้วก็เอาไปทำอาหารนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบให้ทำคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์มานะคะ จะได้มีแนวทาง มีข้อคิด มีแนวทางในการทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เพราะว่าในการทำคลิปนั้นบางครั้งก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะคะ ว่าจะเอาคลิปแบบไหนมาให้เพื่อนๆได้ชม เราปลูกแค่สองต้นก็เยอะเหมือนกันนะคะทุกคน เยอะมาก แตกยอดสวยงาม ดูสิคะ ยอดเขาโอ้ถ้ามีปลานะคะ มาเอาไปนึ่งค่ะ นึ่งปลานิลน่าจะอร่อยนะคะ ด้านล่างก็มี ความสุขเล็กๆน้อยๆความสุขไม่ต้องไปหาไกลค่ะหาจากบ้านเรานี่แหละค่ะ บางคนต้องออกไปเที่ยวนอกบ้าน อันนี้ไม่ต้องเลยนะคะ อยู่ที่สวนก็มีความสุขได้ค่ะ ทำให้เรามีจิตใจ ผ่องใสเห็นต้นพืชที่เราปลูกก็มีความ ปลื้มใจแล้วค่ะ เอาแค่ต้นเดียวนะคะเนี่ยต้นเดียวก็เยอะขนาดนี้นะ ก็ ไม่คิดว่าจะจะปลูกได้นะคะ ปกติแล้วมันเกิดเองตามธรรมชาติที่บ้านเรา ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องปลูก เพราะมันปลูกง่ายที่บ้านเราเมล็ดมันร่วงหล่นมันก็เกิดนะคะ แต่ที่นี่ต้องปลูกเองค่ะ แล้วก็ในเกาหลีนั้นจะมีลักษณะต้นของตำลึงคล้ายๆตำลึงนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่า มีลักษณะคล้ายกันมากใบนี่ก็คล้ายกันนะคะ ดอกก็สีขาวเหมือนกัน แต่ว่าดอกตำลึงของเรานี่จะเป็นดอกสีขาว สีขาวแล้วก็ไม่มีไม่มีฝอยนะคะ แต่ว่า ของเขา ของเกาหลีนะคะจะเป็นฝอย ลักษณะดอกแบบนี้ไม่สามารถทานได้ค่ะ ซึ่งมีความแตกต่างจากของเรามากนะคะ ของเราเป็นดอกสีขาวเกลี้ยงไม่มีฝอยค่ะ เก็บผักเสร็จแล้วก็จะพาชมสวนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่เราปลูกปีนี้ก็มีมะระนะคะ ก็กำลังเจริญเติบโตสามารถทานได้แล้วนะคะ แล้วก็มีมะเขือม่วง คนเกาหลีนิยมปลูกมะเขือม่วงไว้รับประทานค่ะ นอกจากมะเขือม่วงก็มีแตงโมนะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศนี่เขาจะปลูกเป็นทานเป็นผลไม้ แต่คนไทยเราเอาไปตำใส่ ถั่วแล้วก็ส้มตำก็อร่อยนะคะ มีรสเปรี้ยวหวานค่ะ กลับมาบ้านก็นำผักมาล้างนะคะ มาเด็ดเอายอดอ่อนค่ะ เราใช้มือเด็ดจะสะดวกกว่าใช้ มีดหรือกรรไกรนะคะ เพราะว่าในการเด็ดยอดของตำลึงนี้ เราจะได้รู้ว่าจะได้เด็ดเอาเฉพาะยอดอ่อนนะคะ อันไหนที่แก่เราก็ทิ้งไปค่ะ เมื่อเราทำการล้างผักเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเตรียมเครื่องปรุงค่ะ ก็จะมีกระเทียมทุบนะคะ แล้วก็ เนื้อหมูบดเราก็จะหมักใส่เครื่องปรุงรส แล้วก็น้ำตาลพริกไทยนะคะ เครื่องปรุงรสนี้ก็ใช้แทนซุปไก่ก้อนคนอร์ได้เลยค่ะ เขาทำจากเนื้อวัวนะคะ ก็มีรสชาติ อร่อยเหมือนซุปไก่ก้อนคนอร์เลยนะคะ เป็นเครื่องปรุงของเกาหลีค่ะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วก็นำเอา เนื้อลงไปต้มได้เลยค่ะ น้ำซุปเราก็ใส่เกลือแกงลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้รสชาติเข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะ เราจะต้มจนกว่าเนื้อจะสุกนะคะ ถึงจะเอาผักลงค่ะ พอเนื้อหมูสุกแล้วนะคะ เราก็นำเอาตำลึงใส่ลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องต้มนานค่ะ ใส่ประมาณ สองถึงสาม นาทีก็ปิดแก๊สนำออกมารับประทานได้เลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ได้นำเอาวิธีการทำอาหารไทยมาฝากเพื่อนๆ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ